อย่างถัดไปนะคะ ก็จะให้ทำ convolution อีกนะคะ แบ่งออกเป็น 2 เทอมถูกไหมคะ1ส่วน s กำลัง2กับ1ส่วน s บวก1ยกกำลัง2ตัวนี้ถ้าเกิดคุณไม่ทำ convolution คุณจะต้องทำรากซ้ำ2ครั้ง ครั้งหนึ่งคือรากซ้ำของ0อีกครั้งหนึ่งคือรากซ้ำของลบ1ซึ่งมันก็จะยุ่งยาก ถูกไหมคะ แต่คุณมาดูการทำ convolution อาจารย์กำหนดให้ fs เท่ากับเศษ1ส่วน s บวก1ยกกำลัง2แล้วก็ gs คือเศษ1ส่วน s เราก็ต้องไปทำ inverse Laplace ของ fs ตัวนี้ให้เป็น ft ตัวนี้ได้อะไรคะ มีการเลื่อน exponential e กำลังลบ t คูณกับ t ตัวนี้ t convolution บอกว่า ตัวนี้ก็คือ inverse Laplace ของ fs คูณ gs ซึ่งมีค่าเท่ากับ convolution ของ ft กับ gt ซึ่งตัว convolution ft กับ gt มันบอกว่ามีค่าเท่ากับ integrate f tau gt ลบ tau d tau ใช่ไหมคะ เลือกเนี่ยต้องเลือกให้ฉลาดเนาะ ถ้าเกิดคุณเลือกตัวนี้เป็น f ตัวนี้เป็น g ปุ๊บเนี่ย เทอม g คือ t ลบ tau คุณจะลำบากทันที นะคะ ฉะนั้นเวลาเลือกก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมเนาะ ตัวที่เป็น t ลบ tau เนี่ยพยายามเลือกตัวที่ไม่ยุ่งยากนะคะอาจารย์ก็แทนลงไป ft t ของ f ต้องถูกแทนด้วย tau gt t ของ g จะต้องถูกแทนด้วย t ลบ tau นะคะ แล้วก็ integrate เทียบกับ tau พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะ integrate เทียบ tau มอง t เป็นค่าคงที่ integrate เทียบ tau มอง t เป็นค่าคงที่ ตัวนี้กระจายได้2เทอมนะคะ ใช้คุณสมบัติของการ integrate เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ t ตัวนี้เป็นค่าคงที่ดึงออก เหลือ integrate tau exponential ลบ tau d tau กับ tau กำลังสอง คูณกับ exponential ของลบ tau d tau ตัวหน้าทำ by part 1ครั้ง ตัวหลังทำ by part 2ครั้ง เนี่ย ก็ได้คำตอบ คือคุณจะต้องเก่งอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้คุณต้องบอกแล้วว่าคนที่จะทำ convolution ต้องเก่ง integrate นะคะ พอ integrate ออกมาปุ๊บก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากที่คุณแทน boundary ไป ลองไป integrate ดูนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะไม่ยากแล้วการ integrate ตรงไปตรงมากำหนด u ให้เป็น tau ตัวหน้าก็กำหนด u ให้เป็น tau กำลังสอง ส่วนตัวหลังก็คือ e กำลังลบ tau นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติของ convolution ค่ะ สลับที่ได้ อ้าว ถูกต้อง convolution สลับที่ได้ คุณจะให้เป็น G convolution F convolution G หรือ G convolution F ได้ค่าเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ integrate นะคะ ถ้าคุณมีฟังก์ชัน f1 บวก f2 convolution กับ g convolution มีคุณสมบัติของการแจกแจงนะคะ convolution มีคุณสมบัติของการ convolution กับ0นะคะ ได้0ถูกไหมคะ แต่ convolution 1 f convolution 1 ไม่เท่ากับ f ลองไปทำดู เพราะว่ามันไม่ใช่การเพราะว่ามันคือการ integrate นะคะ ถ้า f ไป convolution กับ 1 จะไม่เท่ากับ f นะคะอ้าวมีใครสงสัยไหม ต่อไปเราจะเข้าวิธีการหาคำตอบสมการเชิงอนุพันธ์แล้ว